สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Student Book ขึ้นมาค่ะ เมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 70 ค่ะ ที่หน้า 70 คุณครูจะพาอ่านและดูตัวอักษรนะคะ วันนี้มี 5 ตัวค่ะ ให้เด็กๆดูตามทีละรูป ออกเสียงตามไปทีละคำนะคะ ภาพแรกเป็นรูปหมูใช่ไหมคะ คือตัว P ออกเสียงตัว P ว่า P P นะคะ อ่านตามค่ะ P P pig ต่อไปค่ะ ตัว Q K K อ่านตามนะคะ K K queen ต่อไปตัว R ออกเสียง R R นะคะ อ่านตามค่ะ R R rabbit ต่อไปนะคะ ตัว S ค่ะ ตัว S ออกเสียง S นะคะ อ่านตามคุณครูค่ะ S S spider และตัวสุดท้ายนะคะ ตัว T ออกเสียง T T อ่านตามคุณครูนะคะ T T tree เด็กๆอ่านได้ไหมคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ P P pig Q Q queen R R rabbit S S spider T T tree ครบ 5 ตัวอักษรแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคที่อยู่ข้างล่างสุดนะคะ อ่านค่ะ ฝึกอ่านกัน เริ่มจากประโยคแรก It's a pig. It's a queen. It's a rabbit. It's a spider. It's a tree. ครบ 5 ประโยคแล้วนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนต้องทราบความหมายแน่ๆเลย เพราะว่าเห็นจากภาพแล้ว ต่อไปเรามาดูที่หน้า 71 นะคะ หน้า 71 มีคำสั่งว่า trace the dot words ก็คือให้เขียนลากเส้นตามรอยประนั่นเองนะคะ มีอยู่ 5 คำนะคะ คำแรกคือคำว่า a pig คำที่ 2 a queen คำที่ 3 a rabbit คำที่ 4 a spider และคำที่ 5 a tree ให้นักเรียนลากเส้นให้สวยงามนะคะ เมื่อนักเรียนลากเส้นตามรอยประเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนหยิบหนังสือ Smart English เล่ม Workbook ขึ้นมานะคะ แล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 52 นะคะ ที่หน้า 52 ตัว B คำสั่งว่า trace and write ก็คือให้เขียนตัวอักษรตามรอยประนั่นเองนะคะ มีตัวอักษรพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก จากตัว P Q R S และ T นะคะ ให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประให้สวยงาม จากนั้นแล้วมาดูที่ข้อ C นะคะคำสั่งมีว่า write the first letter of each word P Q R S and T ก็คือให้นักเรียนเขียนตัวอักษรตัวแรกของคำในแต่ละข้อลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 ให้นะคะ ข้อ 1 เป็นภาพแมงมุม ภาพแมงมุมคำว่าอะไรคะ spider เก่งมากค่ะ spider ขึ้นต้นด้วยตัว S เด็กๆก็เขียนตัว S ลงในกรอบสีเขียวที่อยู่ใต้ภาพแมงมุม เด็กๆเข้าใจไหมคะสำหรับงานวันนี้คือให้ทำหน้า 52 ในหนังสือ Smart English เล่ม Workbook นะคะ ข้อ B และข้อ C เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป เฉพาะหน้า 52 ส่งคุณครูใต้คอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้อง แล้วฝึกอ่านด้วย เด็กๆอย่าลืมทำงานส่งนะคะ คุณครูจะรอตรวจให้สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ